มาเบิ่ง
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อ มาเด้อกินข้าวแลง อันนี้คือแกงแมงมุมนะจ๊ะพี่น้อง
บ่าวแพนสิมากินแกงแมงมุมให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องนี่
แกงแมงมุม แกงแมงมุมนะจ๊ะ อันนี้คือแจ่วเหนียวนะจ๊ะพี่น้อง แจ่วแมงตับเต่า อาหารพื้นบ้านเฮาเด้อจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า กินข้าวแลงแซ่บๆนำกันเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง บ่าวแพนสิมากินแกงแมงมุมโชว์พี่น้องมื้อนี้ ที่คนบ่เคยได้กินจักเทื่อพี่น้อง
ทานเขาว่าพี่น้อง เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้ สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวแลงแซ่บๆนำบ่าวแพน สาวนุ๊กขัดสมาธิซะเลยนะจ๊ะพี่น้อง
พี่น้อง แกงแมงมุม ที่คนบ่เคยได้กินจักเทื่อพี่น้อง
ยังบ่อาบน้ำ
บ่าวแพนสิลองกินเบิ่ง
แกงแมงมุม
อื้อหือ
เบิ่งแมงมุมพี่น้อง
กินแล้วสาวนุ๊ก
พี่น้องเคยกินบ่แมงมุมเนี่ย เคยกินแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ยอดเลย
แจ่วเหนียวกินลูกเนาะ
สาวนุ๊กบ่กล้ากินแกงแมงมุมพี่น้อง
บ่เคยกิน มีแต่แมงมุม
พี่น้อง
น้ำซดได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ากินให้กินตัวแมงมุมบ่กล้ากิน
แมงมุมไปจุ่มหลังคาพี่น้อง แซ่บ ลองกินเบิ่งพี่น้องเด้อ อื้อหือ นัวอย่างเลย มัน
ผักสะเดา
อันนี้คือแจ่วเหนียว
ผักสะเดาก็แบบขมๆมันๆพี่น้อง
มาเด้อพี่เด้อ
ผักสลัดสดๆพี่น้อง เก็บมาจากสวน ยังบ่แม่นมาตุ้ย กินข้าวแล้วพี่น้อง ผิงไฟเลยพี่น้อง
สาวนุ๊กบ่กล้ากินแมงมุมพี่น้อง บ่าวแพนกินโชว์เลยมื้อนี้
ผักสะเดา สลัดใหม่ๆสดๆ เอาออกจากสวน
ครับ เฮ้ย
ผักปอแปะพี่น้อง
สะเดา อื้อหือ
แซ่บบ่แพงแมงมุม
แซ่บแซ่บ ลองดู
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องกินแมงมุม สิลองเบิ่งเด้อ
นี่เลย มันเนาะ
กินเขียดพี่น้อง
พี่น้อง เหยื่อสองตัว แมงมุม อื้อหือ
แมงมุมที่มันอยู่น้ำอะพี่น้อง แม่บ่าวแพนเพิ่นไปซ่อนมาเนี่ย มีแมงตับเต่าแน่
เอาลองมากินเบิ่งพี่น้อง
แมงซ่อน แมงเงี้ยว
ผักสะเดา
แล้วบอกให้ บอก
อะไรพี่น้องนะ
มาพี่น้อง
พี่น้อง สี่ตัว พาไปเลย มัน วะ จ้ำไว้ลึกๆ
พ่อแอกินอีกพาหนึ่งเด้อพี่น้อง ทางใน พ่อแม่น้องบ่าวแพงกินต่างหาก เพิ่นบ่เข้าคลิปนำน้องๆ เลย บ่าวแพงสาวนุ๊กกินอยู่พี้มาเนี่ย อีกอย่างเพิ่นมีเบิ่งเข้าพี่น้องหลายคน
คักเลย
มีบ่าวแม่นบ่าวตูน บ่าวแหวน อาเฮือง ลุงเพชร เอิ้นน้อง อีแม่ อีพ่อ สาวกิ๊บ เต็มอีกพาหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่าวแพงสาวนุ๊กเลยแยกมากินที่ต่างหาก บ่าวแพน
มาแล้วแซ่บ
ปูเป้จอมป่วนกันหน้าอัน
โอ้พี่น้อง
แม่แม่บายดี
บายดีก้องไหมบายดีคุณแน่ บายดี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 ก้องให้ลูก
เดี๋ยวลงนะ
เขาอยากลงมาเขาลงมา
มันไปลิ้นน้ำเธอเบิ่งในเปียกเบิดทีมาน้ำกอก
นั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่มา
นั่งลงมานั่งไหม เร็วเร็วเร็ว
บายดีโอ้เปียกเลยอ่ะบายดีผู้บายดี
สบายดีพี่ไหม เดี๋ยวพี่ไหม
บายดี บายดีเอ้ยผู้
สบายดีเร็ว
เออบายดีบายดีงามๆเออ
สบายดี
บายดีงามๆ อย่าเพชรอันแบบอันคือประจะหาเด้อ
เพลงนี่ เพลงนี่พี่น้องเลย
งามๆดอกงามๆล่ะลูก จอดปวดกินข้าวจกกินข้าวเองอีก ป้อนมา
แมงมุม
บายดีข้าวแลงกับปูเป้นะจ้า บอกเร็ว ที่เจ้าน้ำปูเป้นะจ้าเด้อไว้
มากินข้าวกันรู้ไหม
เพิ่นบ่กินได้มันเพิ่นจะปวดแล้วได้พี่น้องเอ้ยเชยเชยเชยอีหล่ะกินยังอีหล่ะกินยังกินถั่วนี่ เอ้ยตัว เพิ่นบ่กินนะพี่น้องป้อนเพิ่นบ่กินข้าว
เชื่อป่ะ
จอมป่วน <laughs> ป่วนแล้วเขาเอามาปล่อยมัน โอ้ยหอมดิ โอ้ยหอมดิ
เป็นบัตรเลยพี่น้อง
สมุกสาวนุกก็ยังบ่ได้กินครับพี่น้อง ดมไปซื้อดมรู้ก็ได้เป็นหวัด อาบน้ำแล้วปูเป้ยังแม่ยังพันอาบ เพชรลูกอุ้ยอุ้ยเป็ดเป็ด เป็ดเยอะอุ้ย
แม่แม่ที่รักไก่ป่ะแม่
บ่แล้วอาบแล้วพี่น้อง บ่รักแล้ว มันจะบ่ได้หนาวปานใด
อืม
<laughs> แบบกินข้าวเด้อไว้
เนาะ
นี่ควักไว้มาเด้อมาเด้อกินข้าวเป้เด้อไว้ลูก เอิ้นไว้ เอิ้น FC ไว้เอิ้น FC ล่ะมากินข้าวน้ำปูเป้เด้อ น้ำปูเป้เจ้าป่วนเด้อ เจ้าป่วนกินดูเด้อ
ผักสลัดอยู่ในสวนเลยพี่น้อง
เพิ่นอ้วนเลยพี่น้องปูเป้นี่กินหลายเบิ่งโห เผ็ดบ่อีละ เผ็ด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  เผ็ดเผ็ดแล้ว เผ็ดเผ็ดดูลูก เผ็ดเผ็ด ไปเชยไปเชย
แมงมุม
ไปเชย ไปเชย นั่ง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 นี่ตุ้ยตุ้ยนั่งนั่ง นี่อยากเด้ จับแจ่ดิค่ะจับแจ่ฮะ ย่านเด้อ เพิ่นย่านจับแก่พี่น้อง เป็นเจ้าป่วน เป็นหวัดเป็นไอมาเด้อข้าวแลงแซ่บๆน้องกระเป๋าแพนสาวนุกกับปูเป้
จำหวาน
มากินข้าวแลงกับน้องปูเป้เด้อจ้าเด้อ FC ทุกคนที่น่ารักทุกท่าน
โอ้ยกินข้าวไปลูกไว้ กินข้าวเด้อไป เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันแซ่บมันแซ่บเด้อมันแซ่บมือ
ปล่อยเฉยมันนะ
ไปเซ่ หาไม่ใหญ่ปะ
โอ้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  โอ้โอ้จับแจ้ จับแจ้บ่เอาบ่เอา เฮ้ยยานจับแจ้ฮะ
อืม
เฮ้ย จับแจ้ฮะ เฮ้ยอย่าจับแจ้เขาไปนั่งเปาะแล้ว นั่งตักเปาะแม่ โอ้ยเผ็ดคนเฮ็ดเผ็ดพี่น้อง โอ้ยเผ็ดเผ็ดอ่ะ เผ็ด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 
แซ่บหลายพี่น้องมัน ครั้งแรกในชีวิตกินแมงมุมพี่น้องแซ่บไปเลย ที่คนไทยบ่เคยได้กินพี่น้องเลย เอาไปในลองเบิ่งมา
ในมุมน้ำ จ้า
จ้ะ
จีจ้า ปิงจ้า
นุกนุกนุก
ปูจ้าปูจ้า ใส่ทุชาเลยลูกตุจ้าตุจ้า อะตุจ้าตุจ้ากินจ้าไหม อ้ำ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 มามามาเลยจับแจ้มันเอ้า จับแจ้มีจับแจ้มามีจับแจ้มา จับแจ้มา อุ้ยอุ้ยเด้อ
พี่น้องนะ มีน้ำครับ
มาทำมากินเด้อบ่แพน ดูจัง อุ้ยอุ้ยเผ็ดเผ็ดอุ้ยอุ้ย
โซ่พี่น้องกันบ้านหนึ่ง หาต้นแมงมุมกันพี่น้อง นี่เอาเข้าสามตัวเลยพี่น้องมาเนี่ย เอามาลูก
อุ้ยเผ็ดลูกโอ้ยมันจะดีดตานะเฮ้ย
พี่น้องแมงมุม มัน
กัดเป็ดกัดเป็ด
สดน้ำ เอาพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องแล้ว สำหรับคลิป บ่าวแพนกินแมงมุมพี่น้องแล้วก็แจ่วเหนียว ลาไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพน สาวนุ๊กบ่าวแพนพาเพลินท็อปทินสวรรค์แล้วก็ บ่าวไซสวรรค์แล้วก็แม่ทิพย์พ่อแอนะจ้าบ๊ายบายพี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้องบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย